สวัสดีค่ะ วันนี้สุมาพร้อมกับคันนี้เลยนะคะ Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus ปี 2020 ขับ 4 นะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวสุจะพาพี่ๆไปรับชมในส่วนของสภาพ ที่ยังไม่ได้มีการชงนะคะ หรือทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมๆเลยฝนตกด้วยนะคะ เมื่อคืนนะคะ ด้านหน้าได้ในส่วนของไฟหน้านะคะ พร้อมไฟ LED เลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีถึง 4 จุดเลยนะคะ นี่สภาพเดิมๆจริง ๆ เลยนะคะรับประกันบอดี้โครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของยางนะคะพี่ใช้ขนาด 265 50 R 20นะคะคันนี้ใช้ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะบอดี้โครงสร้างนะคะเดิมๆเลยของการใช้งานเจ้าของเดิมเลยนะคะ ยังไม่มีการล้างจริงๆนะคะที่บันไดข้างนะคะ มีมาให้ในส่วนของนะคะ กระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะ เป็นในตัวท็อปนะคะพี่สำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของกันส่งกันสาดมีมาให้พร้อมเลยมือจับนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถเลยนะคะจะให้ดูนะคะพี่อันนี้สภาพเดิมๆจริงๆที่น้องมานะคะ ยังไม่ได้มีการทำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 865,000 นะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีถึง 4 จุดนะคะ สวยๆเลย ประตูนะคะ ด้านหลังเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ จะบอกว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ มีในส่วนของซันรูฟด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ พี่ๆใช้แค่นะคะ ในส่วนของด้านหน้าเท่านั้นเอง นะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะอารมณ์อะไรอยู่พร้อมเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ ช่วยยกนะคะ ด้านใต้นะคะล้อนะคะยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ครบเลยนะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวสุจะพาไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ของคันนี้ ด้านในได้เป็นเบาะที่หรูหราเลยนะคะ เป็นเบาะ หนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ซันรูฟนะคะ ด้านบนเปิดเอาไว้ให้นะคะ สภาพนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ สามารถชาร์จแบตได้นะคะ แถวที่2นะคะชาร์จแบตเตอรี่ได้เลยนะคะ ชาร์จแบตได้เลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวสุพาไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ที่นั่งปรับพับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวท็อปเลยนะคะพี่พวงมาลัย multifunction cruise control มีมาให้พร้อมเลยนะคะ เลขไมล์แตะถนนไป 93,000 กว่ากิโลนะคะ หน้าจอ touch screen รับสายวางสายได้นะคะ เกียร์แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะ พี่สำหรับคันนี้นะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ 865,000 นะคะ พี่สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถปี 2020 ขับ 4 นะคะ เดี๋ยวสุพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ เมื่อวานนะคะ พี่คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยยังไม่ได้มีการลงสื่อใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะคันนี้สวยมากนะคะพี่สำหรับ Ford Everest นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ พี่น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ นี่คือสภาพการใช้งานจริงๆนะคะต้องจะบอกว่านะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นเลยนะคะนี่ห้องเครื่องนะคะ body โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ Ford Everest นะคะ 2.0 Big Turbo นะคะ รถปี 2020 นะคะ ขับ 4 นะตัวไทเทเนียมพลัสนะคะพี่น็อตไม่มีขยับแม้แต่จุดเดียวนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 865,000 นะคะ ติดต่อสุได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0931940188 นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจในเรื่องของรถนะคะครอบครัวขนาด 7 ที่นั่งของ Ford Everest นะคะ คันนี้ได้เป็น Ford Everest 2.0 Brick Turbo Titanium Plus ปี 2020 ขับ 4 เป็นตัวท็อปนะคะสำหรับคันนี้ราคา 865,000 ซื้อสดมี VAT นะคะ เป็นรถบริษัทนะคะ สนใจติดต่อ 0931940188 ติดต่อสุได้เลยจ้า